ครับ แต้มแรกครับ ครับ แต้มแรกครับ หมานครับวันนี้ เรียบร้อยครับ โดนครับ โดนครับ ติด โอ้โห โคตรเลย บังบอลครับ ไซโลครับ
อุ้ย หลายเนาะ หลายเนาะ
โอ้ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว
เรียบร้อยครับ โอ้โห โอ้ สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วครับ เหมือนเดิมครับ ตีปลาช่อน วันนี้อยู่กับน้าอ้วนนะครับ เหมือนเดิมครับ EP นี้ ไม่รู้ว่าจะหมานหรือจะเจ๊งครับ หรือว่าจะมีแต้มไหมวันนี้ รอติดตามครับ ไป ตอนนี้จะ 9 โมงแล้วครับ ยังไม่ถึงไหนเลยครับ นัดเพื่อนไว้ตั้งแต่ 7 โมงครึ่งครับ ไม่มีใครตื่นแล้วครับ โอเคครับ ไป ลุย ไป ตื่นแล้ววะ นี่ครับ เหมือนเดิมครับ นี่มากับคันไบสัน S2 รอกไบสันสไปเดอร์ พร้อมงัดครับวันนี้ ไปหมายต่อไปครับ โอ้ บอลใส่ไว้ ครับ แต้มแรกครับ ครับ แต้มแรกครับ หมานครับวันนี้ เรียบร้อยครับ หวานเจี๊ยบครับ เอาเยอะไหนอยู่ไหน
อะไรบุ
หวานครับอ้วน ตัวแรกครับ มีโดนครับ มีโดน คุณทางคุณน้อง
กวนตีน ขมับแม่ง
นี่อยุป้านี่ก็กัดพี่ตัวหนึงเลย หวานเจี๊ยบ กัดอสรพิษ ครับ วันนี้มาเปิดไม้กับทีมงานครับ นัด 6 โมง จะ 9 โมงแล้วยังไม่ตื่นเลยครับ อ้วนเอาไว้ใช้เนี่ย โอ้ ใครอยู่อะ รู้เรื่อง มาแล้วมื้อนี้เฮา กัดพี่อยู่ป่าผักบุ้งมาแล้วเหมือน ล่าปลาช่อนไปก่อน เผื่อมีสักแต้มสองแต้มครับ หมายต่อไป หมายนาน้ำท่วม แต่ว่าตอนนี้น้ำขึ้นแล้วครับ ไม่เห็นนาแล้วครับ วันนั้นผมมาน้ำมันแห้งๆ โอ้ หมายแตก จบเลยครับ
ย้ายเลยครับ ย้าย
ย้ายครับ ย้ายหมายเลยครับ
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ขอโทษ ขอโทษ
ถ้ามีครั้งที่สองนะ ถ้ามีครั้งที่สอง อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
อ๋อ ได้ ได้ แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะ
ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
วันนั้นผมมากับน้องอีกคนนึง ตอนนั้นน้ำมันแห้งพอดีเลยครับ ตอนนี้น้ำมาจากไหนไม่รู้ครับ สงสัยเขื่อนจะปล่อยน้ำมาครับ แบบน้ำท่วมหมดเลย ก่อนมามันจะเป็นร่องคันนาเดินไปจนถึงตรงกลางได้ครับ ตอนนี้น้ำขึ้นครับ เขามาเอาอยู่นี่ละ 15 โต หมายเดียวเนี่ย บ่รู้ว่ามันเบิดไปบุ ก็ปลาหลายจริง แต่น่าจะ นี่ปลาบัวอยู่ข้างหน้า ต้องตีนำขอบๆ นี่เบิ่งดูนี่ ปลาผักบุ้งเนี่ย โอ้ น้ำมันขึ้นจังซี่ คือบ่วะ ไป หมู่พี่มาเอาอยู่นี่ 15 โตผู้เดียวมา ไปปลาบัว เดี๋ยวว่าไปตีกลองมัน กัดแท้ มื้อนั้นกัดพี่ตัวหนึ่งอะ กัดบุกตัวหนึ่งเนาะ แม่งบุกสับติดแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ย ไปติดปลา ไปติดกอบัวแม่งหลุดเลย ก็อยากดึกเบ็ดที่พูนกัดปลาน้อยอยู่กลาง กัดได้เหมือนเมื่อกี้เห็นปะ โอ้ กัดเนาะเมื่อกี้เนี่ย ทุบเลย อยู่บ่ บอกแล้วไม้เด็ดมัน เออ ไม้เมื่อกี้อะเด็ด เดี๋ยวเขาค่อยกลับมาอีก เขาไปซื้อน้ำท่อมกัน เดี๋ยวพี่ไปเอาสายกัน หูสายสารเป็นหูไหนเนี่ยของมึง เออ มีอยู่ USB โอ้ น้ำหมกบอลผมมองมันจิโดน นั่น ว่าแล้วกัดอีหลีนะ โอ้ ไม้เด็ด ยังว่ามันอยู่เนิกหลาย คนบ่มีคนมาตีไหม บ่ค่อยเห็น บ่มีคนเห็นหรอกเนาะ ว่าบ่ ไกลๆ ว่าไม่เดียว ว่าไม่เดียวเลย <laughs> อ้วนนี่มึงต้องมาตีทางนี่อ้วน กูว่ามันอยู่ในภูมิใหม่นี่ ไปน้ำบักบอลดีกว่า บักบอล บักบอลน่าจะได้โตวะ โอ้โห ไม้เด็ดได้ ไม่ไปแล้วนี่ ไปน้ำคลองอยู่เนาะ เอาเนาะ โอ้ย เดี๋ยวเขากลับมา เขาจำทางไว้ ป๊อด ออกจากสามัน กระเด็ดแล้วเนาะ ตรงนี้ ยอดหลายแล้วเนาะ มันเนาะ
ยอด
ครับ บังบอลครับ บอลบอลพาใจง้อครับ
ไม้เดียวเด้อ
ไม้เดียวรู้เรื่องครับ
ดูนะครับ
ดูครับ ไม้เดียว ตุ๊บ ตามครับ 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 ไปอ้วน ย่างไปมึง ไปตีเอานะ เอ้ย บ่ต้องขี่รถไป จอดแม่มองโค้งเอานะ เดี๋ยวมันตื่นว่ะ เฮ้ย ไม่รู้จัก มาเอาเหี้ยปลอมกูปะ แล้วมันติดอยู่นี่แหละ เห็นปะ กว่าได้บุ เสีย นะครับ หมายวิ่งครับ ได้แล้ววิ่งนะ เดี๋ยว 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 กลับมา คือเงียบ มันน่าจะอยู่นำป่าพุ้นวะ เข็นโพด อีเข็นโพด เมื่อกี้ฟูเลย ไป แล้วพี่ตีมา ดูครับ ไม้วิ่งของแท้ครับ ไม้วิ่ง โอ้ เรียบร้อยครับ ไม้แตก ปาดโธ่ ถึงนู่นเลยครับ โอ้ กัดแล้วครับ โอ้ ไก่ เมื่อกี้ไหม มึงใส่เงียบตัวน้อยดู ตามครับ เรียบร้อยครับ กัดแล้วครับนั่น เรียบร้อยครับ มาแล้วครับ หนึ่งแต้มครับ เรียบร้อยครับ ไปแล้วครับ หนึ่งแต้มครับ เรียบร้อย เรียบร้อย เสร็จจารย์กายครับ ร้อย เรียบร้อย กูเห็นช็อตลาย ได้อีกแล้ว จารย์กายครับ นี่ครับ ว้าว เรียบร้อย ได้อีกช็อต แม่งเห็นว่าช็อตกัด กูเห็นแล้วมันไล่สองสามเที่ย ไม้ลึกลับ โอ้ เข้าเลย พอเลยครับ โอ้โห นี่ดิ นี่ นี่ ไม้เดียวกัด สาธุ
นะโม
โอ้ ว่า โอ้โห เงียบ เงียบกริบ เอาเรียบร้อยครับ ขาดแล้ว เรียบร้อยครับ โอ้โหย
ไม่น่าเชื่อ สี่หนีรอดการจับกุมได้ยังไงวะ เรียบร้อย
โอ้ ตัวน้อยครับ โอ้ ตัวน้อย ตัวน้อย ตัวเล็กไปหน่อยครับ หลุดครับ คาย นี่ น้ำหลากเอียงวะ น้ำหลากเอียงวะน่ะ กัดบ่ กัด ปลาไม่โตชิบหาย เนี่ย อื้อหือ เรียบร้อยครับ โดนครับ โดนครับ ติด โอ้โห ตัวโคตรใหญ่ โอ้โห เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้โหครับ ตัวอย่างใหญ่ครับ มาครับ โอ้ครับ ครับ อสรพิษครับ ไซโลครับ เรียบร้อยครับ หมายนี้หมายสวยครับ เป็นโลครับ อย่าปากเนี่ย เอาหมกบอล เอาหมกบอล บ่ได้คลิปเลยกู ช็อตวันนี้ บังบอลครับ ไซโลครับ
อุ้ย หลายเนาะ หลายเนาะ
โอ้ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้
ยังบ่ฮอดที่ไผซื้อ
ไซโลครับ ไซโล โอ้ย
อย่างเดียวเลย
กัดตาย่านหลาย โอ้ย ตายแล้ว
ไกล มันอยู่ไกล ไกล
สองแต้มแล้วเด้อมื้อเนี่ย
ปล่อยพี่ ปล่อย ปล่อย มันตัวน้อยก็หักไป
โอ้ ไป ไปนั่งไป เอ้ย ไปนอนถ่ากินปลาน้อยอยู่นั่นเนาะ โอ้ กัดตัวใหญ่โพด เดี๋ยวมีคลิปตัดให้ โอ้ย เอ้ย ติดบ่ มีคนซื้อปลาบ่ ก็ได้ ได้ เออ ขายซื้อต้ม ขายซื้อต้มแดกแม่งเลย
อย่างน้อยก็ 4-5 แสนละเว้ย
นี่ปากท่อ เออ
ตัวอย่าง
นี่
บ่ได้อะ
อ๋อ บอกซั่น
เฮ้ย เขาต้องให้
เออ นี่เดี๋ยวปลาติดต่างเขาเจ้าเด้อ แม่ครับ มองห้วยนี่ตกได้บ่ครับเนี่ย ของครับ นี่อยู่ป่าผักบุ้งนี่ไกพี่ว่าบ่น่าพลาดนะ นี่นี่นี่ไกลไกลไกลยังไป นั่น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 มองสะดุ้งอ่ะ ครับ เจอหมายเด็ดครับหมายเด็ดโดน ห้ามหมายโดนแน่ ครับผม
สรุปผลงานนะครับ วันนี้ มีแต่ไก่
ไปตกปลายังไงให้ได้ไก่
มีแต่ไก่นะครับวันนี้เจ๊งนะครับ เสียเหยื่อไปสองตัว200 กว่าบาทแล้ววันนี้
สรุปผลงานครับ ปลาขายหมด
ขายหมดครับ เอามาทำทุนค่าเหยื่อ ไม่ไหวไม่ไหวอย่างนี้เจ๊ง